คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมจะมาลองดูว่าระหว่างเมลผมกับเมลเมีย เมลไหนจะ drop ของได้ดีกว่ากัน ผมสงสัยมาตั้งแต่อัปเดตรอบที่แล้วนะครับผม สงสัยยังไงใช่ไหมครับ ก็คืออย่างที่บอกครับว่าเมลผมอ่ะดวงซวยมาก ไม่รู้เป็นอะไรพักหลังเนี่ยเมลเออเมลผมเนี่ยดวงซวยสุดๆเลย คือ drop ของก็คือ drop ไม่ตก map ที่แล้ว drop ไปประมาณหลายสิบกองคนเดียวนะ drop ไม่ตกด้วยเมลผมเองนะ นี่ขนาดเมลของตัวเองนะเนี่ยคือ drop ยังไงก็ drop ไม่ตกครับ แต่สิ่งที่ประหลาดใจคือเมลเมียมาถึงแค่ไม่ถึงชั่วโมงฮะมันตกแล้ว อะไรอย่างนี้คือแบบว่า เอ๊ะผมจะดวงซวยขนาดนั้นเลยเหรอคือเมลของตัวเองนี่คือดวงซวยแบบสุดๆเลยนะเนี่ยคือแบบ drop เท่าไหร่ก็ drop ไม่ตก แต่พอเมลเมียมาแป๊บเดียว drop ตก what the fuck แล้วทีนี้ผมก็เลยต้องมาลองดูว่าเมลผมกับเมลเมีย เมลใครจะดวงดีกว่ากันนะครับผมสู้กันไปเลย เพราะว่า map ที่อัปเดตมาแบบใหม่ล่าสุดเนี่ยครับมีของ สองชิ้นที่น่าสนใจนะครับผมนั่นคือ drop ของแบบใหม่ทั่วไปนะครับผมก็คือ drop เป็นอุปกรณ์สวมใส่ทั่วไป แต่มีอย่างหนึ่งที่ถูกอัปเดตและเสริมขึ้นมาน่าสนใจที่สุดก็คือแหวนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาลองดูกันนะครับว่าแหวนกับอุปกรณ์เสริมเนี่ยดูซิว่าเมลผมกับเมลเมียเนี่ยใครจะดวงดีกว่ากันนะครับใครจะ drop ได้ก่อนนะครับผมมาแล้วก็ตัดบทในทันที เมลเมีย drop ได้ก่อนชิบหายแล้ว เฮ้เฮ้แบบนี้มันต้องมาแก้ตัวซะหน่อยแล้ว เมื่อกี้ drop ของเสริม เมีย drop ได้ก่อน นี่เมลฉันจะดวงซวยขนาดนั้นแล้วเหรอ ไม่นะไม่ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่เมลฉันจะดวงซวยขนาดนั้นหรอก เพราะฉะนั้นมันต้องมาวัดกันด้วยแหวนเนี่ยแหละ ถ้าหากว่าเมลผมยังไม่ตกแหวนนะ งั้นแสดงว่าเมลผมคงดวงซวยจริงๆแล้วล่ะครับทุกคน <laughs> เมลผมก็จะดวงซวยจริงๆแล้วแหละ เมลเมียคงจะดวงดีกว่าผมแล้วเป็นแน่แท้ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ผมไปไหนผมก็ต้องพาเมลเมียไปด้วยสินะ ในการ drop ของทุกชนิดเลยนั่นแหละ <laughs> เอาละโอเค เดี๋ยวเรามาดูดูกันดีกว่านะครับว่าสุดท้ายแล้วผมจะ drop ได้บ้างหรือว่าไม่ได้เลยนะครับผมมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แหวนตกทุกคน แหวนตก แหวนตก เอ้ย อ้าว ตาย <laughs> โอเค คือแหวนตกแล้วนะครับผม ให้ตัวผมกลับมือกับแป๊บนึง แหวนตกครับทุกคน สรุปว่าแหวนตกที่เมลผมนะครับ ไม่ใช่เมลเมีย เอ้ย ดีใจมากเลย เมลฉันไม่ใช่เมลที่ดวงซวยที่สุดในโลกแล้ว <laughs> อย่างน้อยๆ ฉันก็มีดวงกับแหวนบ้างแล้ววะ ก็คือ drop ของเสริมตั้งนานแล้ว แบบเมื่อกี้ที่ drop ให้ดูนะครับผม อันนั้นน่ะที่เมลเมียผม drop ได้ก่อนเนี่ย เมลผมเองอ่ะคือ drop พักใหญ่แล้ว ใช่ มันคือ drop ประมาณสักเกือบสิบกองได้แล้ว แล้วไม่ตกนะครับ เออ แต่เมลเมียมาแป๊บเดียวก็คือตก อย่างที่เห็นในข้างต้นนะครับ แต่แหวนผม drop ตกครับทุกคน สรุปว่า น่าดีใจดีไหมเนี่ย <laughs> อย่างน้อยๆเมลผมก็ยังมีดวงกับแหวนนะครับผมสรุปว่าแหวนก็พอ drop ตกนะครับ อ่ะอันนี้คือหน้าตาของหมวกที่ผม drop เมื่อกี้นะครับผม นี่เป็นมงกุฎดอกไม้นะครับ สวยไหมค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่ผมใช้เวลา drop นานมากเลยนะแม่งไม่ยอมตกสักที แต่นี่แหละคือสิ่งยืนยันว่าเมลผมไม่ใช่เมลเกลือนะครับผม อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสกับแหวนบ้างแหละ นี่ครับ แหวนใหม่นะครับ เป็นแหวนตีทุกธาตุนะครับผม เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูอีกทีตอน drop ของแบบใหม่แล้วกันสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำเล่นๆเฉยๆนะครับ ในส่วนของเมลเมีย versus เมลผัวนั่นเอง <laughs> สรุปก็ได้ข้อสรุปแล้ว เมลเมียดวงดีฝ่าเมลผมอีกนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ
เฮ้ย ถึงจะบอกว่ามีดวงกับแหวนก็เถอะนะ แต่ทำไมเจ้านี่มันถึงไม่มีดวงกับแหวนด้วยล่ะ ทำไมกันนะ